อ่ะมาแล้วครับ
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันเอง
ผมเล่นอลิสป่าแม่งเลย
ไปคุยกับลากมะม่วง
โยนไปแล้วหอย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 ขาดหอยขาดจังหวะนี้ต้องมีตายได้หนึ่งได้หนึ่งได้บอมได้บอมได้บอมแล้วกูโดนผมได้มาสอง double kill มาแล้วนักสู้พันข้าวเหนียวเอ้ยเอ้ยใส่เกาะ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 ได้มาละไอ้เหี้ยโคตรโกงไอ้สัส ก่อขึ้นก่อขึ้นตีต่อตีสดตีสดนี่มันคอนคิวเมกาเมกาเบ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 า
Quad kill!
ไปกันเลยดีกว่า 2,537 คูปองเฮ้ยคิดว่าใหญ่แล้วจะชวนเล่นตอนไหนก็ได้หรือไง อ้าวซิมเต็มเฉยไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับผมไป เริ่มจาก1คูปองกันไปเลย ฮะ อีโมจิอ๋อตกใจกูนึกว่ากูได้เลย2,500นี่กูพอปะเนี่ย เป็น skin ที่สวยมากนะไม่เล่นไม่ได้เลยจริงๆปลื้มปิ่มใจแทนคนที่เกิดยุค 90 80 มากเลยนะ 80 มีด้วยเหรอวะ 2,500ไม่พอแหละ ไปต่อครับ เฮ้ย ขอเร็วๆดี GM จะรีบไปเล่นเนี่ย อันนี้ได้ยังอะ อวตาร สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาถึงวันที่เซเลอร์มูนได้ทำการเปิดตัวไปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในวันที่ 2 เดือนพฤษภาที่ผ่านมาครับ เมื่อเวลา 0.0 นาฬิกา 00 นาทีนะฮะในวันที่ 2 เดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับก็ได้มีข่าวที่เกิดขึ้นครับคือเซเลอร์มูนได้ทำการเข้าประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยการคอสเพลย์อย่างไม่เป็นทางการของนายใจร้าวสุภพงษ์วงสมเกียรติด้วยนะครับก็เดี๋ยวทางเราจะสัมภาษณ์นะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับการร่วมมือกับการคอสเพลย์เป็นเซเลอร์มูนครั้งนี้นะครับทุกคนก็ต่างรอคอยสำหรับเซเลอร์มูนตัวนี้เฮ้ยมึงมีนมด้วยเหรอนั่นนมนายเหรอใจร้าว หมุนกันต่อเลยดีกว่าครับนี่ผมยังไม่ได้เหรอ วันนี้พี่ก็จะเป็นหน้ากากทักซิโดให้ใจร้าวเองโอ้โหกูใส่เป็นไอ้นั่นเลยอะอินซีแดงเลยอะโอ้โหทำไมหน้ากูเหี้ยขนาดนี้ อ่ะสวัสดีครับก็มาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับผมนี่กูยังไม่ได้อีกเหรอ อ่ะมาแล้วครับกว่าจะมาเหมาหมดเหมือนเดิมฮะ ใช่ไหม ไปกันเลยดีกว่าในเกมแรกนี้ใครอยากเล่นด้วยเข้ามาเลยนะครับผมเล่นอลิสป่าแม่งเลยเล่นกลางมันง่ายไปมันเวทนะครับผมขาด carry เอาจริงดิ จริงไหมเนี่ยวีล่าใบจันอันเลนเวเลสเอาแล้ว carry ล่ะโอ้ยโอ้ยเฮียระดับเมจเดินมาจากไหนเนี่ยทำไม rank Diamond มึงเป็นอะไรกันอย่างงี้ สาย support ไหน warp เหมือนเดิมเพราะเราไม่ได้ใส่อะไรมา เดี๋ยวใส่ปุ่มเกมหน้าอย่าลืมเตือนด้วย ดูครับ skill 2ครับพุ่งเค กูว่าผู้หญิงแม่งตายอ่ะจริงๆหนีไปเพื่อนฉันมีกรอให้ มึงก็มาใส่กรอกูดิเอ้ยใส่ได้ใส่ได้เอ้ยใส่ได้ใส่ได้มาดิก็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 มาดิโยนไปลานช็อตลานช็อตลานช็อตฉันใส่ก่อให้ใส่ต่อใส่ต่ออย่างนัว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 โยนไปโยนไปโดนหลังเอาต่อยังไงยังไง first blood เอาไปเอากรอบไปแล้วออกมาเพื่อนยังไงมึงอย่าเอาไปไอ้ทอดมาดิมาดิมาดิยังไงไปสองจังหวะนี้มันจัดฮะคุณผู้ชมวิ่งไปฟาร์มต่อโอ้เสร็จแล้วมูลเคเกินไป เอ้ยไฟแรกก็ได้มาสองแบบงงๆครับ แล้วได้ buff ฟ้าเข้ามาด้วย จากกรอของเราผมว่ากรอบผมแอบโกงนะ เมื่อกี้กรอบผมกดได้3ทีอ่ะฝั่งตรงข้ามเล่นยากเลยนะไม่มีใครตายนะครับ จังหวะนี้อลิสดักพุ่มฮะและยังไงยังไง
ไปคุยกับลากมะม่วง
โยนไปแล้วหอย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 ขาดหอยขาดจังหวะนี้ต้องมีตายได้หนึ่งได้หนึ่งได้บอมได้บอมได้บอมแล้วกูโดนกูโดนรับกูด้วยดีผมได้มา2 double kill และออกมาอย่างสวัสดิภาพโอ้โหอย่าลืมเลือกก้าวไกลไม่ใช่ไม่เกี่ยว เฮ้ยข้างตรงกลางสวยนะ เฮ้ยไปไปไปเพื่อนเอายังไงยังไงแหลกแป๊บหนึ่งแหลกแป๊บหนึ่งแหลกแป๊บหนึ่งแหลกคิวไปจังหวะนี้ ultimate แล้วรุกรุกรุกยิงกูรุกยิงกูรุกยิงกูช่วยกูด้วยออกมากรอมีวิ่งวิ่งวิ่งแรงลงวิ่งวิ่งวิ่งอุ้มมันเกินว่าเพื่อนเฮ้ยอลิสสายขี้ครับ <laughs> ไปแล้วครับจังหวะนี้มาแล้วนักสู้พันข้าวเหนียวเอ้ยเอ้ยใส่เกาะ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 ได้มาละไอ้เหี้ยโคตรโกงไอ้สัส ไอ้นั่นมาลุกมา สวย ulti เอาดิเอาดิมีก่อครับมาดิ มอทอสโอเคคิกซี่เห็นป่ะเห็นคิกซี่ป่ะแต่กูไม่มี ulti 17 วิเลยมาแล้วไปเลยครับจังหวะนี้คิกซี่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 โอ้ยเฮียไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร อะไรเอาตังค์ก่อนโอ้โหไอ้เฮียไม่ดีนะทำดิเฮ้ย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 เก้โคตรเอาอะไอ้เฮียเฮ้ยใหญ่กลางแตกใหญ่กลางแตก ไอ้สัตว์มันจัดเลยว่ะ ไอ้โอ้เอาเลยอะ เฮ้ยสวยเกี่ยวสวยจัดเฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรบ้าไปแล้ว6 kill ไอ้เหี้ยเฮ้ยบนบนบนไปไปบนมาแล้วนักสู้พันข้าวเหนียวเยี่ยวเล็ดได้ ไอ้สัตว์ไม่ต้องเล่นไอ้สัตว์
Skill ultimate ถูกส่งออกไปแล้ว
ไปแล้วจ้า
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเอาไปชน เอ้ยเกาะเว้ยเพื่อนเกาะเว้ยเกาะเว้ยไปต่อเพื่อนเอ้า ยังไงยังไง stun อยู่ stun อยู่ stun อยู่มีเกาะมีเกาะเอ้ยไอ้เหี้ยโคตรเอาไอ้สัตว์โคตรมันเลยวะ ไอ้เหี้ย legendary ไอ้สัตว์ดักเลยดักเลยเพื่อน ไอ้ครูใบจานเลยอย่างฮา พี่วีขาว่าไงคะ
Team has destroyed a tower.
ว่าไง ไปไปไปบนบนบนมี wave บนมี wave ไปดิไปดิไปดิ triple kill กูทำมาตั้งนานไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้แซ่เด็กกูได้ตัวเดียวเองเหรอวะเฮ้ยเอากูไม่ได้ไปด้วยเพื่อนโอ้เสียดายอะ ไปต่อไปต่อไปต่อ เหี้ยลิสายนี้มันจัดเลยว่ะเอามังกรได้มังกรได้
รวมตัว
เอาดิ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 ไอ้ทอดไอ้ทอดเจ็บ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 ก่อขึ้นก่อขึ้นตีต่อตีสดตีสดนี่มันคอนคิว mega mega เบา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 ไม่ mega ไม่ mega mega ไหมโอ้ยคอนไหมคอนคิวไอ้เหี้ย mega อ้าวทำไมวันนี้แก๊งไดมอนด์มันตึงวะเมื่อวานโดนด่าเยอะเหรออ่ะวันนี้เอ้ย เอาพวกเอาพวกเอาพวก เฮียแล้วถอยเลย stun ให้แล้ว stun ให้แล้ว
ที่พุ่มไม้นั่นก่อน
รับไม่มันตายละโดนปิดละรับก่อนโหเราแม่งเอาเช้าอ่ะเมื่อกี้
ศัตรูเรียก Dark Slayer
ต้องปล่อยนะผมว่าต้องปล่อยนะป้อมเนี้ย กูจะโดนสวนแพ้ไปเลยเฮียไม่นะเคลียร์ creep พอวีล่าอย่าตายเคลียร์ creep พอถอย ต้องรับในต้องรับใน เคลียร์ creep พอ skill ใส่ creep อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียอุ้ยเฮียอุ้ยเฮียมันเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยเคลียร์ creep ไม่ได้โอ้40 วิ DGM มึงเกิดเฮียอะไร40 วิเคลียร์ creep ไม่ได้เพื่อน skill ไม่ได้ creep ตอนนี้วีล่าต้องเคลียร์ได้วีล่าห้ามตายโอ้ไม่ในเฮียกูทำมาตั้งนานกูไม่น่าไปตี dark เลยเฮียอลิสมึงไม่ควรตี dark ไอ้สัสไม่ อย่าตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นไอ้เฮีย dark ใหญ่ยังอยู่รอกู18 วิมึงต้องยื้อไว้เฮ้ยโอ้ยอย่าตื่นเต้นไอ้เฮียเคลียร์ creep ด้วย creep ตัวหนึ่งเทลมันจะตีป้อมไอ้เฮียอย่าตื่นเต้นไม่กูจะไม่แพ้ไม่ วูเฟนอมสวยแล้วยังไงกูเกิด4 วิมารับกูไปชนมันอีเด็กดอกมา ไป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 มึงตายไอ้เหี้ยไปกด2วิ่งเร็วขึ้นบูทคอมโบติดในตรัสยังไงอีตายไอ้เหี้ยแม่งทำกูเสียวลงสลัง
An enemy has been defeated.
กูเกือบแพ้ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์เหี้ยมากเฮ้ยเหมือนกด52อลิสแล้วมันเร็วขึ้นปะ ใช่ป่ะไอ้ใบจันเฮ้ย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 ถอยถอยถอยรอกูไอ้เหี้ยมึงน่าจะคุย ไปผมมีท่าวิ่งเร็ว เฮ้ยกันได้กันได้กันได้มันไม่ลึกมันไม่ลึก
ถูกโจมตี
กันได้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 แต่เสียเยอะอยู่ไม่เป็นไรเสียเยอะเสียเยอะ ต้องยอมต้องยอม ช่วยกันเคลียร์ช่วยกันเคลียร์ไหวไหวไหวแพ้ไม่เป็นไรเอ้ยกูโดนยิงอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นมีใครตัดเลือดยัง ก่อขึ้นก่อขึ้น creep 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 เน้น creep ก่อนเน้นไปที่ creep ก่อน มันเอาต่อไม่ได้แล้วมันเอาต่อไม่ได้แล้ว มีใครตัดเลือดยังวะอีคิกอีวิล่าวิล่าวิล่าดอกอ๋อตัดไปหลายคนแล้วไอ้เหี้ยอยากได้วิล่าตัดด้วยอ่ะ
Destroyed.
มันเยอะไปปะวะไอ้เหี้ยไม่งั้นเวเลนต้องเป็นคนเปิด วิล่า damage มันไกลกว่าไงเดี๋ยวกูเคลียร์ล่างแป๊บนึงกำลังขึ้นไปโฮ้ยไม่นะฉันจะไม่ยอมแพ้ไม่ ล่ามีก็มีก็มีก็เอ้ยเอ้ยล้างดิล้าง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 เอ้ยไอ้แรงจังไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูแรงแต่กูไม่ได้ยิงวะ ขอโทษไม่คิดไม่มีใครกันกูแบบ
Super creep จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
ไอ้ขอโอกาสขอโอกาส
An ally has been defeated.
เฮ้ยอย่าสุดรอผมได้ไม่หลัก30 วิ เฮ้ยได้เวเลสใส่ต่อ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 ดีใส่ต่อมาแล้วหมดอีกคิกซี่เปิดมาแล้วสวยมาแล้วหมดเฮ้ยอย่าไปอย่ากลับมากลับมากลับมาสิงโตกลับมารอกูรอกูรอกู ให้ไปฆ่ามอทอสดิพากูลงไปฆ่ามอทอสมา จัดแม่งดิมึงแหลมเหรอไอสัตว์ โลละลายสัตว์ละลาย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 เอาดิมึงแหละอุ้ยเฮียเสียดายดาเกิดไอ้เฮียไม่ ulti เท่าไหร่อ่ะ
ยังไม่พร้อม skill Dark Slayer
โอ้ไม่กันอีกรอบก็ได้ขอโทษขอโทษไม่น่าลงมาเลยลืมดูเวลา Dark เกิดเลยโอ้กูผิดเองกูผิดเอง ลืมดูเวลา Dark เกิดเลยว่ะ กันได้กันได้กูแรงอยู่กูแรงอยู่อย่าให้กูตายอย่าให้กูตายอย่าให้กูตาย ขอบคุณนะครับ อะไรนะครับทำไมผมนึกถึงกอลัมเห็นท่าเดินเลย สวัสดีครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับ1ไลค์ให้คลิปหน่อยนะครับ จะ 3,000 ไลค์แล้วอีก500ไลค์ครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ อยากโดนรุม มึงเดินคนเดียวดิเดินคนเดียวดิ มึงเดินคนเดียว ขอแดงขอแดง 1,700ไว้ดอกละ 1,700 อยู่ หรือกูว่า Broken Spear ดีวะ เอา Broken Spear มาตบไอ้พวกตัวบางๆนะ น่าจะแรงกว่า
ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
เดี๋ยวขอลองดิคีปเมื่อกี้ไปโดน 1,700 1,900 โอเคแรงขึ้นมาอีกอ้ายอุ้ย 2,500 เชี่ยแรงขึ้นเยอะแรงขึ้นเยอะ ถอยนะอุ้ยกูแรงมากถอย อย่าบุกดิ อุ้ยกูแรงมากไอ้เหี้ยถอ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 ย กูไม่แรงแล้วลุกมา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 โอ้ยเหี้ยถึงตัวกูเลยเลิกไอ้เหี้ยเลิกควรไม่ควรเอาป่านะเหี้ยเลิกเลิกเลิก โอ้ยเหี้ยถ้าทีมกูมี carry สักคนนะ โอ้ยเสียดายว่ะ ผมไม่ยอมผมเอาอีกรอบโง่ไอ้เหี้ยเสียดายถ้าไม่มี damage carry คนนะไอ้เหี้ยสบายเลยสัตว์ อ้ายเหี้ยเอ้ยกูเสียดายว่ะ มี carry คนยังไงก็ไหวไอ้ดับตัวโง่ไอ้พวก diamond เหม็นตู้ไอ้สัตว์ ด่าแม่งทีเหี้ยให้ลิสกูไม่ได้เอ็มให้มันรู้ไปกูไม่ได้ด้วย แต่ไปเล่นดีจริงครับเกมนี้ โอ้โหอันเลนฆ่าไป8ตัวเลย เชี่ยเอ้ยเสียดายว่ะ ใช่ป่ะ เล่นกับใบจานโคตรเฟี้ยวเลย damage ผม 24% 120,000นะ โอ้ยเฮียมึงยังไม่ออกตัดเลือดอีกไอ้นิโก้ไอ้ โอ้ยสัตว์เอ้ย เฮีย เอาใหม่ครับไปต่อ